วันนี้เราอยู่กันที่วัดเฉลิมพระเกียรตินะคะ กำลังให้อาหารปลาหรือเปล่าทำอะไรอยู่
มาให้อาหารปลาครับ
มาดูปลาที่เราให้นะคะ
เป็นปลาบินได้
แมว อันนี้คือฝูงนกนะคะจำนวนมาก เดี๋ยวเราจะลองหยุดให้อาหารนะคะ แล้วดูพฤเอ่อดูพฤติกรรมของมันนะคะ ว่ามันจะทำยังไงต่อไป อุ้ย นี่เราหยุดให้ขนมปังแล้วนะคะ เดี๋ยวเราระหว่างนี้เรามาดูปลากันดีกว่า ไหนปลา ปลาเยอะมากนะคะ ตัวใหญ่ด้วย ตุบตับตุบตับตุบตับ ไม่เอาอันใหญ่ๆให้มัน
มาแล้ว มันมาแล้ว
ดูนะคะ ดูพฤติกรรมของนกค่ะ มันเริ่มบินมาแล้วก็เดินมาทางนี้นะคะ น่ากลัวมาก <laughs> อ่ามันนกซอมบี้ ดูสิคะ ดูแต่ละตัวนี่จะมุ่งหน้ามาทางทางเรานะคะ
อืม อืม
ดูดู ดูสิคะ